ใครขโมยเงินในกระเป๋าฉันไปเชื่อไหมครับว่ารัฐบาลเนี่ยเขามีวิธีการฉกเงินในกระเป๋าของพวกเราเนี่ย โดยใช้มาตรการทางกฎหมาย มาตรการทางการเงิน ที่จะทำให้เงินในกระเป๋าเราเนี่ยกลายเป็นหนี้สาธารณะ โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องใช้มือจริงๆเนี่ยนะครับ <laughs> มาขโมยเงินเราเลยนะฮะฉะนั้นในคลิปนี้นะฮะผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเฮ้ยไอ้เงินที่เราถืออยู่ในกระเป๋าเนี่ยทำไมวันหนึ่งมันถึงไม่เหมือนเดิม แล้วมันไม่เหมือนเดิมยังไงบ้างนะครับ เรามาดูเลยนะฮะ ข้อแรกก่อนเลยผมต้องแนะนำให้รู้จักองค์กรหนึ่งเลยนะฮะ ชื่อองค์กรว่านะฮะ Board of Governor นะฮะ The Federal Reserve System นะครับ องค์กรนี้นะฮะฟังชื่อเต็มเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันนะฮะ แต่ว่าชื่อที่เรามักจะได้ยินเวลาเราฟังข่าวเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า Fed นะครับ FED Fed นะครับ ซึ่งคนที่ค่อนข้างจะสำคัญมากเลยนะครับใน การที่จะ มาแถลงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยนะครับ การเพิ่มดอกเบี้ยพวกนี้นะครับ การให้นโยบายในเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ที่มันจะมีผลไปกับตลาดหุ้น มีผลไปกับราคาทองคำแล้วก็มีผลไปกับคู่เงิน บางครั้งมีผลกับบิตคอยน์ด้วยนะครับ เขาก็คือเฟดซึ่ง นะ เวลาถ้อยแถลงของประธานเฟดนะครับ นี่ก็คือประธานเฟดคนปัจจุบันนะครับ ค่อนข้างมีผลต่อราคานะครับ บางครั้งเนี่ยกำลังแถลง ในเรื่องของนโยบายของเฟดว่า แค่พูดว่ามีแนวโน้มว่าจะคงอัตราดอกเบี้ย พูดแค่นี้นะฮะ ทองเนี่ยนะฮะหรือว่าหุ้นในตลาดดาวโจนส์เนี่ยบางครั้งเนี่ยขึ้นลงกันแบบพุ่งทะยานเป็นว่าเล่นได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นองค์กรที่มีความสำคัญนะครับ โดยเฟดเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นองค์กรที่มีความอิสระนะครับในการทำงานระดับหนึ่งแค่ระดับหนึ่งนะ คือเวลาสำคัญสำคัญเนี่ยเขาก็อาจจะนะครับไปร่วมมือกับ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้ ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยนะครับ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับเขาก็จะออกมาทวิตนะฮะด่าเฟดอยู่บ้างนะฮะว่าแบบนโยบายไม่โดนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั้นเฟดนี้ก็จะเหมือนกับเป็นผอ.นะในด้านการเงินของโลกนะฮะก็ต้องคอยออกกฎระเบียบนะครับไม่ให้ มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันมากจนเกินไป แต่บางครั้งแล้วก็หลาย ๆ ครั้งนะครับ องค์กรนี้เนื่องจากว่ามันเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นจากทางยุโรปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนโยบายทางการเงินนะครับ มันก็จะค่อนข้างเอื้อนะฮะกับการที่เรา กับการที่เฟดเนี่ยเขาดำเนินนโยบายออกมานะทีนี้ ล่าสุดเนี่ยนะฮะหลายๆคนน่าจะได้ยินข่าวนะว่าเฟดทำ QE ทำ QE นะ QE คืออะไรอีกนะตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาคุยกัน นะครับทีนี้ผมอยากจะเล่าวิธีการนะฮะที่เขาจะเอาเงินออกจากกระเป๋าเรานะฮะ ก่อนดีกว่านะฮะ ในอันแรกๆเลยเนี่ยนะฮะที่เขาสามารถจะดึงเงินออกจากกระเป๋าเราได้เนี่ยก็คือออกมาในรูปแบบของภาษี นะครับ ภาษีนี้แน่นอนครับตรงไปตรงมานะครับคือเราได้เงินมาเราก็ต้องเอาเงินส่วนหนึ่งของเราเนี่ยนะครับไปจ่ายในรูปแบบภาษีให้กับรัฐถูกไหมหน้าที่พลเมืองไทยควรที่จะต้องจ่ายภาษีนะอะไรอย่างนี้นะฮะก็อันนี้ธรรมดานะอันนี้ธรรมดา นะครับที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีรายได้คุณก็ไปจ่ายภาษี แต่ทีนี้เราเข้าใจ concept ของภาษีไหมอ่ะ นะครับ concept ของภาษีก็คือว่าสมมุติว่า เราทำธุรกิจเราหรือว่าเราทำอะไรบางอย่างที่มีรายได้นะครับ พอเรามีรายได้มาเนี่ยแล้วเราต้องเสียภาษีออกไปเนี่ยสมมุติว่าเราต้องเสียภาษีประมาณสัก10,000นะครับถ้าเทียบดูก็คือว่า10,000เนี่ยมันอาจจะ เราอาจจะเอาไปทำอะไรที่มีประโยชน์กับตัวเราจริงไหม แต่เราต้องไปจ่ายให้กับรัฐบาลถูกไหมไปจ่ายให้กับรัฐของเรา ไปจ่ายให้กับประเทศของเรา ฉะนั้นเนี่ยเรายอมเสียสิทธิประโยชน์ส่วนตัว10,000เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะไปรวมอยู่ตรงกลางของประเทศเพื่อให้ประเทศเนี่ยบริหารเงินอันนี้ และเรามีความคาดหวังว่าเราจะได้รับ ผลประโยชน์ตอบกลับมาในรูปแบบของการบริหารภาครัฐที่ดี เช่นอะไรบ้าง สมมติเราไม่เสียภาษีเลยรัฐก็จะไม่มีเงินมันก็จะไม่มีเงินไปสร้างถนนไม่มีเงินไปสร้างสวนสาธารณะไม่มีเงินไปจัดหาเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการทางสังคมนะครับอาจจะไม่มีเงินมาซื้อยุทโธปกรณ์เพื่อมาป้องกันประเทศเป็นความมั่นคงถูกไหมครับคือกิจการของรัฐเองเนี่ยนะฮะเขาก็มีกิจการหลายอย่างครับ ที่เรามองดูว่า10,000เราคงไม่สามารถทำเรื่องต่างๆเหล่านี้ ได้ขนาดนั้นจริงไหม นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะฮะฉะนั้นเนี่ยจาก concept ตรงเนี้ยมันก็ดูคุ้มค่าเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เรื่องภาษีเงินได้เนี่ยนะฮะ มันถูกนักการเมืองเนี่ยโกงกินทำให้ผลประโยชน์ถึงประชาชนเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่าที่เราคาดหวังถูกไหม เพราะว่าถ้าเกิดเรามีผู้นำที่ดีดำเนินนโยบายที่ดีเนี่ยนะเงินภาษีเราได้ใช้ประโยชน์เต็มไม่เต็มหน่วยเนี่ยเผลอๆเนี่ยเราจ่ายไป10,000แต่สิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยอาจจะมากกว่านั้นไง ถูกไหมฮะพอรัฐไปบริหารแล้วมันเกิดผลประโยชน์เกิดเท่าทวีคูณของเงินที่เราจ่ายไปอย่างนี้เราก็พร้อมที่จะเสียภาษีคือจริงๆ concept มันดีนะครับเพียงแต่ว่าในขั้นตอนของการปฏิบัติเนี่ยมันมีการโกงกินมันมีการใช้ภาษีไปอย่างไม่ถูกต้องนะครับไปใช้บางส่วนมากเกินไปบางส่วนน้อยเกินไปนะอันนี้ก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับภาษีนะ ต่อมานะฮะ นะอันนี้เรียกว่า VAT นะครับหรือ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะ VAT เนี่ยจะ มีความฉกาจฉกรรจ์มากกว่า income tax หรือว่าภาษีรายได้นะเหตุผลเพราะว่านะตัว VAT เนี่ยทุกครั้งที่ เราจ่ายเงินออกไปรัฐจะเก็บภาษีเขาเรียกว่าภาษีบริโภค นะครับหรือเรียกว่า VAT นะ ซึ่ง อันเนี้ยคือทุกคนต้องจ่ายภาษีครับ ทุกคนนะไม่มีการยกเว้นนะเราแค่ไปซื้อของที่ 7-Eleven เนี่ยถ้าดูในใบเสร็จเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมี VAT นะครับ VAT ตรงเนี้ยเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเราซื้อของนะครับห้างร้านนะครับหรือว่าเราไปกินอาหารแล้วเขาคิด VAT เราเห็นไหม VAT 7% อย่างเงี้ยนะครับ ร้านอาหารหรือว่าธุรกิจพวกนี้เขาไม่ได้ VAT พวกนี้นะครับเขาต้องส่ง VAT เนี่ยให้กับ ทางรัฐบาลเหมือนกันส่งให้กับสรรพากรเหมือนกัน นะครับ VAT นี่ทำไมมันฉกาจฉกรรจ์กว่าภาษีเงินได้คือข้อแรกเนี่ยภาษีเงินได้คือคุณต้องมีเงินได้คุณถึงเสียภาษี แต่ VAT นี่ก็คือว่าต่อให้เป็นเด็กนะฮะเนี่ยนะฮะผมเอารูปมาให้ดูเลยนะเด็กนะฮะเด็กคนนี้นะฮะซื้อไอศครีมทานเนี่ยนะฮะ เขาก็ต้องเสียภาษีคือไม่สนใจอะครับจะมีอะไรคุณจะมีรายได้ไม่มีรายได้ไม่รู้แต่ถ้าคุณบริโภคอะ ผมเก็บภาษีอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเถียงเลยนะฮะใครที่มาบอกว่าคนจนไม่ต้องเสียภาษีนี่นะฮะเถียงเลยนะฮะ เพราะคนจนนี่ไม่เคยได้เคลม VAT เลยนะฮะ คนรวยเนี่ยมีการเขาเรียกว่ามีการเคลม VAT กันได้นะฮะมันเป็น VAT ซื้อ VAT ขายอีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนทุกคนเสียภาษีด้วยข้อนี้แน่นอนครับเพราะทุกคนต้องกินต้องใช้ทุกคนเข้าเซเว่นทุกคนเข้าบิ๊กซีโลตัสทุกคนไปบริโภคไม่ว่าจะดูหนังถ้าคุณติดต่อคุณไม่ได้อยู่ในป่านะคุณไม่ได้แบบล่าสัตว์หาอะไรกินเองอะนะฮะ คุณจะต้องเสียภาษี VAT อย่างแน่นอนนะเลี่ยงไม่ได้นะฮะเหมือนความตายเลยนะ <laughs> ทีนี้มาดูอันเด็ดนะฮะอันเด็ดอันนี้เลยนะที่ผมต้องอธิบายเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่า QE นะครับ QE คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยที่รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำ QE มาหลายรอบมากแล้วนะครับทำมาตั้งแต่ยุค Hamburger Crisis นะครับที่เป็นวิกฤตซับไพรม์ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มีการขายหนี้ต่อกันอันนี้ผมเล่าหลายรอบนะฮะไปดูในคลิปก่อนๆได้นะฮะมีอยู่ QE ก็คือการพิมพ์แบงก์ออกมา นึกออกไหมฮะพิมพ์แบงก์ออกมาเข้ามาอัดเข้ามาในระบบเศรษฐกิจซึ่งรัฐบาลเดียวที่ทำได้คือสหรัฐอเมริกาเพราะว่าการพิมพ์แบงก์ของอเมริกาไม่ต้องใช้สินทรัพย์มาค้ำเพราะเขาถือว่าเขาคือทรัพย์สินที่ดีที่สุดในโลกนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ทีนี้พอทำ QE มันเกิดอะไรขึ้น QE ก็คือสมมติว่า เมื่อก่อนเนี่ยในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันมีเงินอยู่ล้านหนึ่ง นะเขาพิมพ์แบงก์ออกมาล้านหนึ่งทุกคนก็ถือเงินล้านหนึ่งใช่ไหม สักพักหนึ่งเขาบอกโอเคเขาจะทำ QE เขาพิมพ์แบงก์ออกมาเลย5ล้านพิมพ์เพิ่มเข้าไปในระบบอีก5ล้านนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้เงินของเรามันถูกเจือจางผ่านกระบวนการ QE นึกออกไหมเมื่อก่อนเนี่ยมันคือส่วนทั้งระบบมีอยู่ล้านหนึ่งนะครับและเรามีเงินอยู่ในตัวเนี่ยสมมติว่าเรามีอยู่สัก100,000เลยอะนะมันคือ100,000นะครับมันคือ100,000ในล้านหนึ่งนะฮะ100,000ในล้านหนึ่งโอ้มันก็โอเคมีสัดส่วนประมาณนี้อยู่ๆพิมพ์มาอีก5ล้านปักมารวมของเดิมอีกล้านหนึ่งกลายเป็น6ล้านในระบบ เรากลายเป็นเงิน100,000ใน6ล้านนะมันเล็กลงมาก นั่นหมายความว่าเวลารัฐบาลอเมริกาหรือก็ตามเนี่ยนะหรือคนที่อยู่ภาคการเงินเนี่ยเขาทำอะไรก็ตามที่มัน ผิดพลาด มีความผิดพลาดทางนโยบายทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช่น Lehman Brothers ล้มทำให้สถาบันการเงินเขาก็ล้มตามเกิดหนี้ที่ขนาดใหญ่มากวิธีการของอเมริกาคือปั๊ม QE ออกมาโยนปักแสดงว่าอะไรแสดงว่าเฮ้ย เราไม่ได้ไปมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับการทำธุรกิจของคุณเลยใช่ไหม คุณรวยเราไม่ได้รวยขึ้นเลยแต่พอคุณเป็นหนี้อ้าวทำไมคุณมาทำให้เงินเรามันเล็กลงอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการโยนหนี้ให้ประชาชนผ่านระบบ QE หรือเขาเรียกว่า tax on money นะครับภาษีจากการมีเงิน ฉะนั้นคนที่ยิ่งมีเงินมากๆเนี่ยในระบบเนี่ยคุณยิ่งโดนข้อนี้เยอะขึ้นถูกไหม อันเนี้ย เป็นปัญหาครับนี่คือวิธีการขโมยเงิน ของรัฐบาลนะแต่รัฐบาลไทยทำ QE ไม่ได้นะครับเราต้องมี asset มา back นะฮะยังดีหน่อยแต่ว่าถึงยังไงก็ตามเงินมันมากขึ้นในโลก และยิ่งตอนเนี้ยเฟดเนี่ยนะเขาประกาศว่าเขาขออัด QE แบบ unlimit คือไม่มีวงเงินในการปั๊มอะครับคือตรงไหนแย่เขาปั๊มไปอุดปั๊มไปอุดปั๊มไปอุดเลยนะนี่ก็เป็นสภาพของเฟดตอนนี้นะฮะเนี่ยปั๊มเงินใหญ่เลยนะฮะเพื่อที่จะดันหุ้นให้มัน ไม่ร่วงไปกว่านี้นะ นะครับ ต่อมานะฮะข้อที่4นะฮะเขาเรียกว่า negative interest rate นะฮะก็คือเมื่อเราไม่ยอมใช้เงินนะฮะ negative interest rate เนี่ยจะเกิดขึ้นก็คือมันเป็นภาษีจากเวลานะครับ คือมันเป็นดอกเบี้ยติดลบ คือ ถ้าเกิดคุณยังถือเงินไว้นานๆนะครับคุณจะโดนภาษีชนิดหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยนะก็คือดอกเบี้ยติดลบหมายความว่าสมมติว่าติดลบ1%เรามีเงิน100บาทปีนึงผ่านไปเราเหลือ99บาท ดังนั้นเนี่ยการออกไอตัวนโยบายภาษี ดอกเบี้ยติดลบแหมผมก็ภาษีอยู่นั่น <laughs> ดอกเบี้ยติดลบเนี่ย มันทำให้เราต้องถูกกระตุ้น นำเงินเนี่ยไปใช้จ่าย นะครับเพื่อที่จะไม่ถูกทำให้เงินที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยนะครับต้องติดลบ อันนี้ก็คือเป็นการ ผลักภาระให้ประชาชนอีกแล้วจริงไหมนะครับอยู่ๆมีเงินอยู่ดีๆอ้าวทำไม รัฐบาลดูดเงินกลับไปล่ะใช่ไหม นี่แหละ ส่วนนี้แหละคือทำให้นะเงินที่พิมพ์ออกมาเนี่ยนะส่วนหนึ่งก็จะไหลเข้าไปสู่กระเป๋าคนจน ในขณะที่คนมีเงินจะโดนภาษีทั้ง QE ทั้ง ดอกเบี้ยติดลบตลอดเวลานะครับนะ ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งมันก็เป็นการนะฮะ เขาเรียกว่า balance นะ balance เศรษฐกิจ นะ ปล้นคนรวยมาช่วยคนจนอันนี้ของจริง คือคนที่มันจนเนี่ยนะ มันไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะไม่โดนภาษีพวกนี้ถูกไหม นะครับ แล้วถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็จะเกิด concept อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเขาเรียกว่า helicopter money นะ helicopter money เนี่ยก็คือรัฐบาลเนี่ย concept ก็คือว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันตกต่ำเฮ้ยนะรัฐบาลก็เลยเอาเงินเนี่ยอัดฉีดยื่นเข้าไปหาประชาชนเลยโดยตรง โดยที่เมื่อก่อนเนี่ย concept ของ helicopter money มันยังทำได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ ต่างจากปัจจุบันนะ ปัจจุบันเนี่ย helicopter money มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเหตุผลเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการที่จะเอาเงินไปแจกคนเป็นล้านๆคนเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะ คือมันไม่สามารถขนเงินขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์แล้วโปรยลงไปทั้งประเทศได้จริงไหม นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีระบบที่เรียกว่า สังคมไร้เงินสดใช่ไหมเรามี e-wallet เรามีเงินก็แค่แบบอยู่ในตัวเลขในมือถือนะครับรัฐบาลเนี่ยสามารถโอนเงินเข้าไปในบัญชีของทุกคนได้เลย อันนี้ก็ทำให้ concept ของ Helicopter Money เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น พอเงินเนี่ยมันถูกอัดฉีดเข้าไปที่คนโดยตรงเลยเนี่ย ข้อดีก็คือว่าคนก็นำเงินเหล่านั้นเนี่ยไปใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจ มันก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าเงินพวกนี้มาจากไหน เงินพวกนี้ก็มาจากภาษีของเราทุกคน <laughs> คนที่ต้องจ่ายภาษีไง แทนที่การจ่ายภาษีของเราเนี่ยจะได้เอาไปอุดหนุนอย่างที่ผมบอกว่า อุดหนุนทั้งสวัสดิการรัฐ อุดหนุนทำถนนหนทางทำอะไรให้มันดี สุดท้ายก็ต้องมาแจกให้กับคนจนนะครับ แจกให้กับคนทั่วไป ก็ทำให้ นะ เงินเหล่านั้นมันไม่ได้ไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริง แต่ถูกไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีอะไรกับระยะยาว นะครับ แต่มันก็จำเป็นต้องทำในบางครั้งนะฮะ เพราะมันก็มีประโยชน์อยู่บ้าง อย่างตอนเนี้ยนะครับ มีเรื่องโควิด -19 นะฮะ คนอาจจะขาดรายได้ ระบบเศรษฐกิจอาจจะพังขึ้นมา อาจจะมีการ ล้มกันเป็นโดมิโนอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ต้องมีการออกมาตรการมาช่วยอะไรระยะสั้นอย่างนี้ก็สมเหตุสมผล เป็นเรื่องที่ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมเล่าให้ฟังว่านี่คือวิธีการที่เขาเอาเงินออกจากกระเป๋าเรานะครับ รูปพีระมิด of capitalist system เนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหผม ผมว่ามันเป็นอะไรที่สุดๆจริงๆนะไอ้รูปนี้นะฮะ นะก็คือว่าฐานบนเนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นคนควบคุมกฎ ถูกไหมผ่านอะไรบ้างครับผ่านองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็น องค์กรทางศาสนาองค์กรทางการปกครองต่างๆนะครับ แล้วก็จะควบคุมลงมาอีกผ่านอะไรครับผ่านกองทัพ ผ่านผู้ที่สามารถมีการใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะครับทุกคนแล้วก็ลงมาชนชั้น ปกครองแรกก็คือพวกอีลิทชนชั้นที่คนรวยมากเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของธุรกิจก็จะทำไมครับก็จะมากดขี่คนที่ใช้แรงงานข้างล่างมันก็จะกลายเป็นพีระมิดอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำ helicopter money เนี่ยนะสังเกตนะว่าคนข้างล่างเหล่านี้เขาไม่สามารถจะบริโภคซื้อใช้กันเองได้อะนะ คนเหล่านี้พอได้เงินไปเนี่ยนะครับเขาก็ไปใช้จ่ายกับคนข้างบนทั้งหมด นะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่บนเป็น elite เนี่ยนะครับ ก็ทำให้การที่เราแจกเงินไปเนี่ยเงินมันไม่ได้อยู่กับคนจนครับเงินมันกลับไปหาคนรวยทุกครั้งไป ยิ่งแจกเงินนะครับโอ้โหเจ้าสัวนี่รวยขึ้นทันตาเลยนะ เห็นว่านโยบายแจกเงินที่เราทำกันมาครั้งสองครั้งสามครั้งก็ตามเนี่ยนะ ถ้าไปดู เรียกว่ารายได้ของเจ้าสัวทั้ง11ตระกูลเนี่ยนะฮะก็จะเห็นเลยนะฮะว่าโอ้โหเงินนี่เยอะขึ้นมากเลยนะทั้งนั้นที่เราบ่นกันนะคนชนชั้นเราเนี่ยบ่นว่าแบบเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี ผมว่าขอสรุปตรงนี้นิดหน่อยว่า มันก็เลยเป็นที่มาของการถือกำเนิดนะฮะ นะบิตคอยนะที่เขาเขียนไว้ใน Block Genesis นะครับอันนี้ทุกคนก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมอธิบายเรื่องบิตคอยได้เลยนะว่าเห็นไหมฮะวันนี้เนี่ยเห็นแล้วนะครับว่าการทำ QE หรือการที่ทำอย่างเงี้ยรัฐบาลเขากำลังขโมยเงินจากเราจริงไหมมันก็เลยเกิดบิตคอยเขาก็เขียนเลยนะว่าบิตคอยเนี่ยเขาเอาพาดหัวของThe New York Times นะฮะเรื่องเกี่ยวกับการพิมพ์แบงค์เนี่ยนะฮะเนี่ยตรงนี้เป็นการทำ QE นะฮะ ก็ออกมาเลยนะของวันที่3มกราคม 2009 นะฮะ เขาบอกเลยนะว่าเขาต้องการที่จะต่อต้านในระบบขโมยเงินจากประชาชนอันเนี้ย นะครับ ไม่ต้องการให้มันมีนะฮะมันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมนะฮะคุณไปก่อหนี้กันเนี่ยนะทำไมคุณถึงโยนหนี้ให้กับประชาชนล่ะนะ ก็เลยเกิด bitcoin จะถูกจำกัดแค่21ล้านเหรียญไม่มีการทำ QE ไม่มีดอกเบี้ยติดลบนะครับและเราสามารถโอนหากันเองได้นะ ก็ทำให้ Bitcoin อยู่ยงคงกระพันมาถึงวันนี้แล้วก็มีแนวโน้มจะมีแนวโน้มนะว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะมีราคาหรือมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตอีกนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของ คลิปในวันนี้นะฮะใครขโมยเงินฉันไปก็คงจะรู้แล้วนะว่ารัฐบาลเนี่ยเขามีวิธีเอาเงินออกจากกระเป๋าเรายังไงบ้าง ภาษีหรือนโยบายแต่ละอย่างเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงกับ เงินในกระเป๋าของเราบ้างนะครับ และยังมีคลิปดีๆอีกมากมายนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ในรายการ Bitcoin Trader Thailand นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เราใกล้จะถึงยอดเท่าไหร่นะ เกิน 17,000 ซับแล้วนะอีกนิดเดียวนะฮะช่วยๆกันนะครับ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีความรู้กันทั่วหน้านะครับ ขอให้กำไรเป็นของทุกคนครับ วันนี้สวัสดีครับ